ศัตรูเวรชนะด้วยการไม่จองเวรกัน อีกต่อไปศัตรูจะจะกลับร้ายกลายดีมาเป็นมิตรกับเราตรงนี้ขอฝากไว้ ไม่ใช่แผ่ออกไปโดยแช่งชาขากระดูกบางวัดสอน เวลาตักบาตรกรวดน้ำแช่งมันไปเลยแช่งไปเลยแช่งได้เนี่ย แล้วก็มีคนหนึ่งราชการจะออกชื่อเขา คนหนึ่งมาขยืมเงินให้มีให้ไปประกันเงินเขาก็โกงไปเลย เอาโกงไปเลยแล้วก็หนีไปด้วย เลยก็ตัวเองก็เสียอกเสียใจจะโดนไล่จากราชการ เลยก็ไปผ่อนส่งเขาแต่ละเดือนเอาเงินเดือนไปผ่อนส่งธนาคารก็ยอมรับเพราะเป็นนายประกันประกันเขาที่กู้เงินไป ทำยังไงคนนี้ก็ไปบวชชีพราหมณ์ฝั่งธนบุรีไม่รู้พระอะไรสอน กรวดน้ำแช่มันเข้าไปขอมึงชิบหายขอให้ไฟไหม้บ้านมันขอให้มึงชิบหายไฟไหม้บ้านมัน อยู่มาไม่พอสามเดือนไฟไหม้บ้านตัวเองเลยฝั่งธนต้องซ่อมไปสองแสนเจ็ดหมื่นเพราะจิตแสดงพฤติกรรมออกไม่ดี ว่าขอให้มึงชิบหาย มันออกมาจากไหนมาจิตจิตเราจิตใจเราชิบหายก่อน มันยังไม่ถึงเขาหรอกเขาไม่รู้เรื่องขอให้ไฟไหม้บ้านมันขอให้ไฟไหม้บ้านมันเพราะมันทำเราเจ็บใจอยู่มาไม่ช้าไฟไหม้บ้านเราก่อน เห็นด้วยหรือไม่ ต้องแผ่เมตตาเขารวยเสีย อยู่มาในไม่ช้าอาตมาก็ไปพูดที่กระทรวงศึกษา ที่ครุสภา เดินยายคนนั้นนางนาเลย นางนาพูดไปเรื่องกฎแห่งกรรมร้องไห้ ร้องไห้สี่เจ็ดแล้ว ยังสาวโสด แต่อย่าบอกชื่อว่าทำงานกรมไหนในกระทรวงสาธารณสุข ร้องไห้บอกโยมมีอะไรแล้วทำไมร้องไห้ แหมหลวงพ่อพูดแทงใจดำเลยฉันเสียใจมากฉันไปแช่งเขาก็แล้วที่ไฟไหม้บ้านฉันแล้วนี่กำลังซ่อมไม่เสร็จ แล้วไปแช่งเขาแล้วใครบอกโยมให้แช่ง พระฝั่งธนไปบวชชีพราหมณ์ กรวดน้ำให้มันเลยโยมกรวดน้ำให้มันเลย กรวดน้ำฟังกาลาสังโสภาก็หายไป เข้าใจคำนี้ เลยบอกไปที่วัดอัมพวันเดี๋ยวจะช่วย มาจะช่วย แต่จะพูดหน้าต่อหน้าในที่ประชุมไม่ได้ นั่งอยู่ข้างหน้าร้องไห้ ไม่เป็นไรดูหน้ารู้เนี่ยเห็นหนอโอ้โดนไปสองล้านหนอ แล้วขอแม่ที่ผายหนอตังเดียวก็ไม่ได้หนอ แล้วไปแช่งไปแช่งมา โดนสอบสวนรับราชการโดนสอบสวนจะพิจารณาให้ออกหรือไม่ออก ต่อไปนี่บาปหรือไม่บุญ